คลิปนี้นะคะปันจะมาสอนลงสีด้วยคำสั่ง Reference นะคะคำสั่ง Reference ใน Procreate คืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เลยจ้า Welcome to my channel. สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปันจะมาสอนลงสีแบบเทคนิค Reference นะคะ ก็คืออันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวปันจะตีวงมาให้ดูก่อนนะหนึ่งวง โดยใช้บัตร Technical Pen นะคะ ก็คือบัตรแบบผิวเรียบแล้วก็ทึบนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะหนึ่งวง อันนี้มันก็จะแบบทำรูปอะไรก็ได้นะคะ เพื่อที่จะสาธิตการลงสีให้ดู เสร็จแล้วเนี่ยให้ทุกคนไปที่ layer นะคะ เห็น layer ที่เราวาดตรงนี้ไหมคะ ให้คลิกไปได้เลยนะคะปึ๊บ แล้วก็เลือกคำว่า Reference นะคะปึ๊บ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เพิ่ม layer ได้เลยนะคะ เราก็เลือกสีที่เราจะเทได้เลย ทีนี้เนี่ยเราก็จะสามารถเทสีได้ตามใจชอบนะคะ โดยที่เราจะเลือกอีกกี่ layer ก็ได้ โดยที่เราไม่ต้องไปลงใน layer สี เอ้ย ลงใน layer เส้นนี้เลยนะคะ เนี่ยเห็นไหม ง่ายมากๆเลยนะคะ แต่ว่า สังเกตนะคะ การใช้วิธีนี้เนี่ยตรงขอบมันจะเป็นแบบขรุขระขรุขระแบบนี้เนาะ เป็นเหมือนพิกเซลแบบนี้นะคะ วิธีแก้ง่ายๆก็แค่ลาก layer เส้นของเราเนี่ยไปไว้ด้านบนสุดนะคะ เพียงเท่านี้เนี่ยก็จะไม่เห็นความเป็นขอบพิกเซลแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูแบบ brush ขรุขระกันบ้างดีกว่านะคะ ปันจะใช้เป็นตัวนี้เลย ตัวนี้ก็คือจะเป็น brush แบบขรุขระมาก แล้วมันก็จะแบบมีความมีช่องโหว่ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าแบบเราลงสีไม่ดีมันก็อาจจะ เทไปทั้งแผ่นหน้ากระดาษได้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาลงกัน อย่าลืมเลือกคำว่า Reference นะคะ ปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ อ่า ถือว่ารอด แปลว่าปันเลือก เลือกขนาดที่มันหนาอยู่นะ เลือกขนาดบรัชที่มันหนา เห็นไหม มันเกิดกรณีได้ วิธีการแก้ก็แค่ลากมาจ่อก่อนนะคะ แล้วก็ดันเขามาทางซ้ายมือแบบนี้นะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมันจะเพิ่ม layer ไปอีก ปึ๊บ แล้วก็ลองเอาตัวนี้ขึ้นมาไว้ตรงนี้ เห็นไหม เพียงเท่านี้ก็เทสีเรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหม แล้วก็เร็วด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ช่วยกดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันด้วยนะคะ บ๊ายบาย